สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปทำอะไรมาคะ
<laughs> อย่าเดียนะลูก
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ขาเพลงแหละก็ ล้มรถจักรยาน
ค่ะ
ที่รีสอร์ทที่แม่ริม
อื
ก็
ม
พ่อไม่ได้ขี่จักรยานมานานแล้ว ทีนี้พอลูก
ค่ะ
พาสามีกับลูกๆไปเยี่ยมพ่อ
อืม
วันปีใหม่วันที่31ไปเข้าดาวกันน่ะ
ใช่ใช่
แล้ววันที่ 31ลูกก็พาพ่อไป ไอ้ขี่จักรยานแล้วไปชมรีสอร์ทเรากันน่ะ
ค่ะแต่ตอนขี่กับพวกหนูพ่อยังไม่ล้มนะคะยังโอเคอยู่เลย
ก็ เออก็พอลูกกลับมาพ่อก็เลยจะไปช่วยพนักงานของรีสอร์ทเขาเก็บกาแฟ
ค่ะ
ก็เลือกจักรยานผิดกัน การที่ล้มเนี่ยมันไอหัวมันไหวมาก
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อขี่ไปก็ ไปชนก้อนอิฐมันก็เลยล้ม
พลิก
พลิ
หล่นเลย
กหล่นก็เนี่ยก็ส่งโรงพยาบาล สวนดอก นะเอ็กซเรย์แล้วเสร็จแล้วก็
ค่ะ
แม่เขาบอกให้กลับมารักษาที่กรุงเทพ
ค่ะ
พ่อก็เลย ขึ้นมารักษาว่าเอ็กซเรย์ต่ออีก ที่โรงพยาบาลกรุงเทพโชคดีลูกกระดูกไม่แตก
อื
เพียงแต่ว่าเอ็นมันขาดแล้วก็กล้ามเนื้อมันช้ำ
ม ค่ะ
แต่ว่าก็ต้อง
ก็ความจริงก็อาการค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
เริ่มดีขึ้นแต่ยังต้องใช้ไม้ค้ำรักแร้แล้วเดิน
อ่าใช่ค่ะ ก็เพื่อช่วยรับน้ำหนักให้ขามันหายไวขึ้นนะคะ
ก็ มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างแล้วลูกพ่อก็ นี่เป็นที่หนักๆในครั้งที่สองแล้วนะครั้งแรกพ่อไปขี่ม้าที่บางแสนสมัยก่อนบางแสนไม่ได้ยิ่งใหญ่ตอนนั้นเป็นนักศึกษาอยู่ปีหนึ่ง
อื มค่ะ
ทาง ชมรมท่องเที่ยวพาไปเที่ยวบางแสนแล้วก็มีม้าขี่เพื่อถ่ายรูป
ค่ะ
แต่ว่าพ่อนี่ขี่ม้าเป็นมาแต่เด็กๆพ่อเป็นเด็กบ้านนอกไปไหนก็ขี่ม้า
อืม อืม ค่ะ
นะพ่อก็เลยเช่าขี่แล้วก็ อวดสาวว่าอย่างวัยขนาดนั้นนะอายุสัก
ควบ
18 19พ่อควบเลยที่ควบบนดินทรายเนี่ยมันไม่ไวอะลูก
อ๋อ อ๋อค่ะ
พ่อก็เลยชักม้าขึ้นไปบนถนนคอนกรีต แล้วควบมันจะได้ไวขึ้นจะโชว์สาว
อ๋อ อ่า
แล้วเขาไอ้สายรัดท้องม้าก็ไม่ได้เตรียมมาเพื่อให้ควบ พอควบแรงไปมันก็ขาด ม้าก็ล้มไปทางนะพ่อก็ล้มไปทางก็
อ๋อ อ๋อ
ส่งเข้าโรงพยาบาลศรีราชาก็
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ได้คะ
17 18ประมาณนั้นนะซี่โครงพ่อหักไปซี่เองเนี่ย
อ๋อ
เอ็กซเรย์ก็ยังเห็นซี่โครงหัก อันนี้ครั้งที่สอง
อืม <laughs> แต่ก็ยังนับว่ากระดูกไม่หัก กระดูกยังไม่หัก
<coughs> กระดูกไม่หักสรุปว่ากระดูกไม่หัก
ค่ะ
แพทย์สองโรงพยาบาลแล้วก็เอ็กซเรย์ดูแล้วก็ ไม่หัก
ค่ะก็เลยเป็นที่มานะคะที่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องที่ว่าใครๆก็ผิดพลาดกันได้นะคะก็อยากให้พ่อเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าที่ผ่านมาในการใช้ชีวิตเนี่ยพ่อว่ามีเรื่องผิดพลาดอะไรที่คิดว่าอยากจะเล่าให้ทางแฟนๆคลับได้ฟังกันบ้างไหมคะ
มันก็เยอะนะชีวิตพ่อนะพ่อผิดพลาดเยอะเลยนะลูกแต่ว่า
ค่ะ
พูดถึงว่าถ้าจะเล่าให้มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นเนาะ
ค่ะ
เป็นประโยชน์กับคนอื่น เอาว่าเรื่อง ที่มัน <laughs> ตอนเกิดมันไม่ขำนะแต่ว่าพอผ่านมาเนี่ยจะเล่าแล้วพ่อจะขำหัวเราะไม่ออกก็เช่นว่า
<chuckles> ตอนนั้นหัวเราะไม่ออกเลย อะฮะ ค่ะ
ตอนพ่อเป็นโฆษกรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
พลเอกเปรมก็ วัตถุประสงค์เนี่ยเราจะไปประชุมเอกอัครราชทูต ทั้งยุโรปรวมทั้งเอกอัครราชทูต แอฟริกาด้วยทั้งหมดทั้งแอฟริกาและยุโรปมาประชุมกันที่เจนีวา
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น เหตุผลเนี่ยเราไปกันตอนนั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อไปแล้วทางกระทรวงต่างประเทศ ก็แนะนำว่าเรามีราชการที่สำคัญที่ควรจะไปเยือนอยู่สองประเทศ
ค่ะ
ก็คือประเทศเยอรมัน
ค่ะ
นะซึ่งมีประเด็นที่ว่าผู้นำรัฐบาลนายกกับนายกควรจะไปเจรจากัน
อ
ซึ่งก็ไปเจรืจาเราก็ได้ผลเป็นประโยชน์กับประเทศนะที่เยอรมัน
ม ค่ะ
และอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศเดนมาร์ก
อาค่ะ
เราก็มาเจรจากับรัฐบาลเดนมาร์ก
ค่ะ
ทีนี้ไปทุกแห่งเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกเปรมเนี่ยท่านก็จะต้อง give speech ในตอนเที่ยง แล้วก็จะมีเจ้าภาพส่วนมากจะเป็นสภาอุตสาหกรรมเป็นสภาของการค้าเพราะเราไปเพื่อเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะ เรียกว่า มาสมาชิกมาชุมนุมกันแล้วมาฟังพลเอกเปรม
อืม
พูดให้ฟังและชักจูงให้มาลงทุนมาค้าขายกับประเทศไทย
อืม อืมอืมอืม
และหลังจากนั้นก็กินข้าวกัน
ค่ะ
ก็ speech ของท่านเนี่ยท่านก็จะพูดไม่เกิน45 นาที
45ใช่ไหมคะ
45 นาทีประมาณนั้นนะ
อ๋อก็เป็นปกติที่ท่านพูด
เป็นปกติก็ตามหลักของเคนเนกี้ไม่ควรจะพูดเกิน50 นาทีไม่นั้นคนก็จะเบื่ออันนี้พ่อก็ต้องอ่านพ่อเป็นโฆษกรัฐบาล
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
พ่อต้องควบคุมว่า speech ไม่ยาว ทีนี้ก็ ไปพูด ที่ประเทศ
เดนมาร์ก
เยอรมันทั้งเที่ยงทั้งเย็นก็ไม่เกินนี้
อ๋ออือฮึ ค่ะ
แล้วพอมาประเทศเดนมาร์กก็ตอนเที่ยงก็ต้องพูดอีกตอนเย็นต้องพูดตอนเที่ยงพ่อก็บอกไม่เกินนี้
ค่ะ
ก็คาดว่าไม่เกินนี้ ทีนี้พอไปถึงปั๊บ ก็รอจนกระทั่งว่าพลเอกเปรมขึ้นไปบนโพเดียม พอดีพ่อ
เออ
ปวดท้อง
อืม
พ่อก็เลยไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็หนังสือพิมพ์ไปนั่งอ่านด้วย
<chuckles> อา
แล้วก็รอเวลาว่า ก็45 นาที ก่อน45 นาทีเราก็ออกมา
อาก็มีเวลาแล้วน่ะเราก็น่าจะทำธุระเราได้เออ
ก็ไม่รีบ อ่านไปเรื่อยนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เผอิญว่า คุณเอกเปรมท่านเก่งนะอยู่ๆวันนั้นไม่ทราบฉันนึกอะไรมา ท่าน อ๋อไม่ก็เราก็ไม่ได้เลี้ยงอาหารที่นั่น
อ๋อค่ะ
นะพูดที่นั่นแต่ว่าเขาจะ รัฐบาลจะเลี้ยงอาหาร
เป็นอีกที่หนึ่ง
เที่ยงจะไป เลี้ยงอาหารในพระราชวัง
โอ้ค่ะ
เป็นพระราชวังพระราชวังหนึ่งของพระมหากษัตริย์ของเขา
อื
ก็ให้เกียรติให้ไปเลี้ยงในบรมมหาราชวังอีกแห่งหนึ่ง
มอืม อ๋อค่ะค่ะ
เพราะพลเอกเปรมก็ speech แต่เรารู้ว่าถ้าพูดเต็มนั้นก็4-5 นาทีแต่ว่า ท่านเก่งอ่ะ
ท่าน ท่านรวดรับ
ท่าน ตัดสั้นๆท่านคงเกรงใจนายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กที่ไปรออยู่ที่ราชวังแล้ว
อ๋อ อืม ค่ะ
ท่านก็พูดเขาบอกสัก20 นาทีได้พอท่านพูดเสร็จท่านเอาขึ้นรถไปเนี่ยคือที่เราไปกันเนี่ย ไปกันเป็นร้อยนะลูกแต่ว่า official delegate แล้วก็ตัวแทนของรัฐบาลจริงๆเนี่ยมันมี11
ค่ะ อืม
คน
ค่ะ
พ่อเป็นคนที่ 11นะก็มีนายกมีรัฐมนตรีต่างประเทศมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับการค้าพาณิชย์อุตสาหกรรมอะไรที่เกี่ยวเนี่ย
อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วก็พวกทูตพวกปลัดกระทรวงอะไรต่างๆเนี่ยว่า พ่อเนี่ย
แต่ตอนท่านตัดเป็น20 นาทีนี้ท่านไม่ได้บอกไว้ใช่ไหมคะ
ไม่บอกเราไม่รู้
<laughs> ไม่ได้เตรียมกันเลย
ทีนี้ไอ้ motorcade เนี่ยเขาจะรถคันที่หนึ่งของพลเอกเปรมคันที่สองสามสี่ก็จัดไว้พ่ออยู่คันที่11อย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็รถเป็น รถบัสรถอะไรที่สำหรับนักธุรกิจจากสภาหอการค้ากับสภาอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
พอท่านพูดเสร็จท่านขึ้นไปทุกคนก็ต้องรีบวิ่งขึ้นไปประจำ
ค่ะ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์และรถนำเขาก็เคลื่อนเขาไปหมด
ก็ไปกัน อืม
เขาไม่รอนะฝรั่งเนี่ย
อ่า
เขาไม่รอเขาไม่นับหรอกว่ามีใครขาดบ้างพอรถคันที่หนึ่งออกขบวนก็ไปกันเป็นแถว
แต่การ11ไปในนั้นมีไม่มีดรไตรรงค์นั่งอยู่
ไม่มีแต่คนขับไปอ่ะทีนี้ว่าพอออกมาปั๊บไม่มีคนเหลือเลยที่มันบอก โอ้ หัวใจอยู่ที่ตาตุ่มเลยนะลูก
<laughs>
เฮ้ยแล้วก็เดนมาร์กเราก็ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนไง
อ่าโดนทิ้งซะละ
ไปเพราะเออเราจะทำไงดีแต่รู้ว่ามันจำชื่อพระราชวังได้
ค่ะ
ก็คิดจะเรียกแท็กซี่ ก็มายืนเนี่ยแท็กซี่มาก็ยกมือแต่มันมีคนมันก็ผ่านไป
อืม ออกมาข้างนอกแล้วอยู่ริมถนนแล้วใช่ไหมคะอ่าฮะ
อยู่ริมถนนมันยืนริมถนน
ค่ะ
แท็กซี่มาพอก็ยกมือมาคน นั่งอยู่มันก็ผ่านไปผ่านไป เอ๊ะแล้วทำไงดีขณะที่ยืนรออยู่เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ตำรวจจราจร
ค่ะ
ขับจอดหน้าพ่อปรูนก็ไปเขาก็ถามเลยว่า Are you Mr. สุวรรณคีรี
<laughs>
จราจรถาม
ค่ะตำรวจหากันทั่ว เขาคงส่งตำรวจให้หากันทั่ว
<coughs>
อืมเขาคงส่งตำรวจให้หากันทั่วแล้วมั้งคะเนี่ย
เขาบอกเขาวิทยุทั่วทั้งกรุงโคเปนเฮเกนเลยว่าถ้ามีใครเจอหน้าตากะเหรี่ยงเหมือนพ่อเนี่ยให้ ช่วยแจ้งตำรวจด้วย
<laughs>
ตำรวจเขาก็เรียกแท็กซี่แท็กซี่เขาก็ขับนำแท็กซี่ก็ตามไป
ค่ะ อืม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 
พาไปส่งที่วัง
ไป ค่ะ
ไปส่งที่วังก็นั่นเลย ตำรวจส่งเข้าถึงวังเลย <laughs> ตำรวจไม่กล้าตบประตูพอฉันไม่กล้าตบประตูท่านต้องตบเองนะ
ค่ะ ไปถึงยืนอยู่หน้าประตูแล้วขอเชิญท่านเคาะประตูเอง
ครับ <coughs> ใช่
ขอเชิญฉันเคาะประตูเองด้วยนะ
พ่อก็ตบปึ้ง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 เขาก็เปิดประตูมาพอเปิดประตูปั๊บไอ้การ์ดที่เฝ้านะมันแต่งตัวแบบเดนมาร์กไงถือออก
<laughs> อืมเต็มชุดเต็มยศเลยเต็มยศ Are you
พอเปิดหน้าพอ Are you Mr.
Mr. สุวรรณคีรี
Suwankiri Yes เขา
<laughs> ค่ะ
ก็ ยกมือแล้วก็ไอ้เจ้าหน้าที่ที่แต่งสูทก็มารับก็พาพ่อไปพบพลเอกเปรม
อืม แล้วเป็นไงป่าว่าไงบ้างคะ
ก็พ่อก็ไปไหว้ก็บอกผมตกขบวนป่าครับ <laughs> รู้แล้ว เขาวิทยุกันทั้งเมืองเลย แล้วก็หัวเราะแต่ก็แนะนำไม่รู้จักนายกรัฐมนตรีเดนมาร์ก
อืม
แล้วก็ทีวีทุกช่องหนังสือพิมพ์แล้วก็ถ่ายรูปพ่อไปไม่หมดมาตายที่พ่อพลเอกเปรมก็ถามนายกเดนมาร์กว่าทำไมคนก็มาสนใจโฆษกรัฐบาลกันจังเลย นายกรัฐมนตรีเดนมาร์กบอกว่า มันเป็นประเพณีของเดนมาร์กนะ
อืม
นายก รัฐมนตรีเดนมาร์กตลอดประวัติศาสตร์ส่วนมากแล้วจะต้องผ่านตำแหน่งโฆษกรัฐบาลมาก่อน
อ๋อ
แต่คนพวกนี้ก็คิดว่าเขาคาดว่ามิสเตอร์สุวรรณคีรีเนี่ยอาจจะเป็นอนาคตนายกรัฐมนตรี พลเอกเปรมบอกว่าช่วยบอกคนเดนมาร์กด้วยนะ ที่ประเทศไทยไม่มีวัฒนธรรมแบบนี้ <laughs> ก็เฮกันอีกที
อ๋อ
นั่นก็เป็นจุดที่ว่าก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พ่อเห็นนะตอนที่ไปแคนาดาอีกทริปหนึ่งไปแคนาดาไปอเมริกาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อธิบดีกรมเศรษฐกิจของกระทรวงต่างประเทศ
อืม
มัวทำตัวเหมือนพ่อเนี่ยคือเพลิดเพลินเจริญใจไปเรื่อยเลย
ค่ะ
แล้วเครื่องบินปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
พอวิ่งมา <laughs> Wait for me wait for me พลเอกเปรม
ทันไหมคะ
ทานพวกเขาปิดประตูแต่มันยังไม่ถึงเคลื่อนเลย
โอ้ อ
พลเอกเปรมก็เลยบอกกัปตันบอกช่วยเปิดประตูแล้วฟาดกระไดให้มันหน่อยนั่นอธิบดีจะดี
ืม ก็ใครๆก็ผิดพลาดได้
ก็เป็นบทเรียนว่าถ้าเผื่อไปเดินทางไปราชการต่างประเทศเนี่ยต้องระมัดระวังนะฝรั่งพอเขาไม่รอใครนะครับไม่นั้นมันเสียกระบวนคือต้องมีวินัยต้องมีวินัย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะเขาเป๊ะมาก
อันนี้ นี่เป็นบทเรียนนะเป็นความผิดพลาด
ถ้างั้น ถ้างั้นถือว่าอันนี้เป็น
<coughs>
ความผิดพลาด list เบอร์หนึ่งในใจเลยหรือเปล่าคะที่ผ่านชีวิตมา
ก็ที่ใจกว่านี้ก็มีนะ
มีไปสร้างวีรกรรมไม่ใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะ
มี
<laughs>
เยอะแยะแต่เล่าหมดใช้เวลามากครับ
งั้นขออีกเรื่องหนึ่งเอาแบบเอาเรื่องเด็ดๆเลยค่ะเอาเรื่องเด็ดๆที่คิดว่าแฟนคลับฟังแล้วจะต้องไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน
เอาถ้างั้นนะ เอาเรื่องเกี่ยวกับลูกกันแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
คือ <laughs> ตอนนั้นลูกแล้วก็พี่ๆอีกสองคนเรียน high school ที่ Geelong Grammar School ที่เมลเบิร์น
อ๋อ อ่า อ๋อโอเคเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ต้องเล่าค่ะรับรองหา
ทีนี้
ค่ะ
แม่ก็ไปอยู่กับลูกที่นั่น
ค่ะ
ทีนี้พ่อก็อยู่กรุงเทพเนี่ยพ่อก็คิดถึงลูกคิดถึงเมียพ่อก็เลย โทรศัพท์บอกแม่ว่าพ่อจะไปเยี่ยม
ค่ะ
ลูกกับเมีย
อืม
ก็เลยให้เลขาจัดการเรื่องตั๋วเรื่องอะไรอะไร
อืม
ที่เครื่องบินสมัยนั้นนะพ่อต้องบินจากประเทศไทยไปไทยอินเตอร์แล้วต้องไปลงที่ซิดนีย์
ค่ะ
ทางเลขาเขาก็
อืม
check through ให้
อ่าค่ะ
หมายความว่ากระเป๋าพ่อเนี่ยขึ้นเครื่องแล้วก็
จะไปต่อไปจนถึงปลายทางให้เอง
ออกไป จากซิดนีย์ก็ต้องไปขึ้นแควนตัสแล้วต่อจากซิดนีย์บินไปที่เมลเบิร์นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืมค่ะ อืมค่ะ
ส่วนกระเป๋าเนี่ยเขา check through ไปเลย
ก็บินต่างประเทศเสร็จแล้วก็ไปต่อเครื่องภายในประเทศอีกเที่ยวหนึ่งค่ะ
เราก็ ถูกต้องลูกงั้นพ่อก็ไม่ต้องหิ้วอะไรไปนอกจากหนังสือที่พ่อชอบอ่านไปบนเครื่องบินพ่อก็อ่านหนังสือสนามบินพ่ออ่านหนังสือพ่อเป็นคนติดหนังสือไง
ค่ะ อืม ใช่ใช่
ทีนี้พอไปลงที่ซิดนีย์เนี่ย
ค่ะ
พ่อก็เดินดู ไอ้บัตรเขามีนี่ ไอ้
มีตัว boarding pass
boarding pass เขาก็มีว่า
ค่ะ
สมัครแควนตัสนะให้ไปขึ้นที่ประตูที่ 16นะเวลาตอนนั้นรู้สึกเครื่องบินจะออกประมาณ5
อ่า
ทุ่มนะ
อ๋อไฟล์กลางคืนอืม
พ่อก็เดิ นดูประตูวันที่16พ่อก็เดินไปเรื่อยประตูที่16ไปถึงก็นั่งหน้าประตู16เลย
จำเลข16 แม่นเลย
จำเลข 16จำเลข16นอกนั้นก็ดูซ้ายดูขวาดูทัศนดูวิวดูคนไป
ค่ะ
เพราะเดินทางคนเดียวพ่อเป็นครั้งแรกที่พ่อเดินทางคนเดียวไปต่างประเทศ
อ่ะ
เพราะตลอดพ่อเป็นโฆษกบาลเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
เวลาไปเนี่ยกระทรวงต่างประเทศก็ต้องจัดการให้หมด
อ๋อค่ะค่ะ
พ่อไม่เคยเดินทางคนเดียวหรือถ้าเผื่อไปส่วนตัวเช่นเราไปฮันนีมูนกับแม่แม่เขาก็จัดการให้หมดเพราะแม่เขาทำงานการบินไทยนี่
อืมค่ะ
เขาก็ชำนาญเรื่องนี้ทีนี้เป็นครั้งแรกที่พ่อเดินทางคนเดียว
อืม อืม
พ่อก็ดูเลข16พ่อไปนั่งที่ประตู16จนกระทั่งเวลาถึง11
ค่ะ
โมงแล้วมันก็ยังไม่เรียกสักที
เอา5 ทุ่มแล้ว
<coughs> 5 ทุ่มแล้วไม่เรียกสักทีพ่อก็เลยเดินไปถามเจ้าหน้าที่ก็เดินผ่านพอดี
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
พ่อบอกว่า ช่วยเช็คให้ผมหน่อยเลยว่าไอ้แควนตัสจะบินไปเมลเบิร์นเนี่ยมันได้เวลาแล้วนะ5 ทุ่มแล้วเนี่ยทำไมยังไม่เรียกกันดี
อืม
ไอ้เจ้าหน้าที่ก็บอกเอ๊ะแควนตัสไปเมลเบิร์นเขาก็ประกาศตลอดนี่ครับ อ๋อประกาศเขาประกาศทั่วดังทั่วเอาผมอ่านหนังสือผมไม่ได้ยินหรอก
อืม ค่ะ
แล้ว เขา เมื่อไหร่ delay เหรอเขาบอกไม่ delay แล้วครับเขาคงไปแล้วมั้งเอ้า คุณเช็คให้ผมหน่อยดิเขาดูตั๋วหน่อยก็บอก ประตูก็ผมรออยู่ประตู16เนี่ยก็บอกว่า16ของท่านเนี่ยมันคือหมายความว่าต้องไปอีกตึกหนึ่ง
ภายในประเท
ไปในประเทศไอ้ตรงนี้สำหรับไอ้
ศ อ้าว ใช่ใช
พ่อ่ไม่ได้ดูว่า international transit พ่อไม่ได้ดูแต่ประตู16
เพราะเรามาจากประเทศไทยก็จะอยู่ในอาคารที่เป็นเดินทางระหว่างประเทศใช่ไหมคะทีนี้ต้องเปลี่ยนอาคารจากระหว่างประเทศไปเป็นภายในประเทศ
เนี่ย ถูกต้อง
แต่ว่ามันมีเกต16ทั้งคู่
ทั้งคู่
อ่า
อันนี้ต้องจำไว้นะคนที่จะไปคนเดียวเนี่ยที่ไม่เคยเดินทางนะ <laughs> อย่าเปิดเหมือนผมนะ
อ้าวแล้วทีนี้ทำไงอะคะ
เอาเจ้าหน้าที่ก็ตกใจนี่
โอ้
เขาก็รีบพาไป บอกพาไปหาไอ้ security
ค่ะ
มอบไป security สองคนก็บอกว่า แล้ว you มี luggage อะไรนะ
กระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทางไหม
ค่ะ
บอกมี check through ไปแล้วบอกว่า check through ก็ดังนั้นต้องไปที่ belt
ที่สายพาน
หรือที่สายพานหรือที่ไหนเนี่ยก็มี
ค่ะ
belt สายพานนะมันหมุนอยู่อย่างเงี้ยเขาก็พาพ่อไปปรากฏว่าตำรวจประมาณ20ได้ยืนล้อมอยู่เนี่ย
ค่ะ ลงไปภาพที่เห็นคือตำรวจ
ใช่
ล้อมกระเป๋าอยู่ใบเดียว
พ่อก็เดินบ้างวิ่งบ้างตำรวจไปไปถึงก็ไอ้หัวหน้าตำรวจที่ถามว่า
ค่ะ
"Is this yours?" บอก "Yes, it's mine." เฮ้อทุกคนอ๋อโล่งอกไป
โล่งใจ <chuckles>
<laughs> พ่อก็หิ้วกระเป๋าเขาก็ทำไงทีนี้เครื่องบินออกไปแล้ว
อืม อื
เขาก็พาไปหาหัวหน้าประชาสัมพันธ์
ม ๆๆ ค่ะ
ก็เล่าเรื่องเขาฟัง
ค่ะ
เขาก็บอกว่า มันไม่มีเครื่องแล้วแหละมีพรุ่งนี้9 โมงเช้าแต่จำไม่ผิด
อ้าว
เครื่องแรก9 โมงเช้า
ซึ่งตอนนั้นก็คงจะใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว
ก็เที่ยงคืนแล้ว
เออ อือฮึ
เขาก็บอกว่า you ต้องไปหาโรงแรมนอน ที่ซิดนีย์แล้วเช้าต้องตีรถมาทัน9
อืม อ๋อค่ะ
โมงนะ
ค่ะ
บอกว่า ผมไม่มีเงิน
<chuckles>
<laughs> ผมมีนะครับเป็นเงินบาทประมาณ30,000แต่ผมไม่ได้เอาดอลลาร์มาเพราะไม่นึกว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
อืม
และ money exchange ใน airport เนี่ยมันเที่ยงคืนก็ปิดหมดแล้ว
อา พวกตู้ที่รับแลกเงิน เขาปิดหมดแล้ว
ก็ปิดแล้ว
ค่ะ
พ่อก็บอกว่า แต่ผมมีตังค์เยอะนะโม้ได้อีกนะ เพราะว่า
<laughs>
เรามีบัญชีของเราเองนะของครอบครัวผมอยู่ที่เมลเบิร์นเมีย
อา เพราะลูก ๆ ก็เรียนอยู่ที่เมลเบิร์น
ลูกก็เรียนที่นั่น บัญชีเมียอยู่ที่นั่น ก็บอกอ๋อก็ไม่เป็นปัญหาเลยดังนั้นก็ เดี๋ยวคุณก็โทรหาภรรยาคุณนะ แล้วก็
ค่ะ
บอก credit card อะไรต่างๆ เราจะได้หาโรงแรมให้คุณไปนอน
อืม อืม ๆ
จำเบอร์โทรศัพท์เมียได้ไหมบอกจำไม่ได้
<chuckles>
เอาแล้วโทรศัพท์ที่บ้านที่เมียอยู่มีไหมมีแล้วเบอร์อะไรจำไม่ได้
อ้าว
อยู่ซอยอะไรอะไรจำไม่ได้ เอา
<chuckles> ก็ไม่นึกนี่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ เราก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลไว้
<laughs> เขาโมโหถึงขนาดเขาบอกว่า ในโลกนี้นะ ขอโทษเถิดในโลกนี้ทั้งโลกนี้
<giggles>
คุณจำเบอร์โทรศัพท์อะไรได้สักเบอร์ บอกว่า
<chuckles>
จำได้อยู่เบอร์บ้านในกรุงเทพ
อา เบอร์โทรศัพท์ที่กรุงเทพอาโอเค
จำได้เขาบอกไปเลย ไปโทรไปถามคนที่บ้าน ว่าเบอร์เมียคุณมือถือแล้วก็เบอร์บ้านที่เมลเบิร์น
ซึ่งยุคนั้นยังไม่มี
เบอร์
มือถือยังไม่เป็นที่แพร่หลายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะต้องไปใช้เป็นโทรศัพท์สาธารณะ
ไม่มี จะเขาบอกว่านี่ตู้ <coughs> โทรศัพท์นี่ยังไงเห็นแล้วเนี่ย เดินไปเลย บอกผมไม่มี
ไม่มีเหรียญ ไม่มีเงินก็ไม่มีเงินออสเตรเลีย
เหรียญไม่มีเงิน ก็บอกไม่เป็นไรเขาให้ บอกคุณใช้ phone card ของฉันก็แล้วกันฉันให้คุณ
อ๋อ เพราะว่าตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ออสเตรเลียเนี่ยแทนที่จะเป็นหยอดเหรียญเขาจะใช้วิธีมีบัตรที่เรามีเป็นเงินสดอยู่ข้างในนั้นเอาบัตรเสียบเข้าไปในตู้แล้วเราก็กดโทรได้ค่ะโอเค
เขาก็ให้ phone card พ่อแล้วก็บอกนั่นแหละตู้โทรศัพท์ไปนั่นคุณไปจัดการโทรศัพท์ไปที่บ้านขอเบอร์เมียคุณมาพ่อก็เดินเข้าโทรศัพท์ก็นั่งดู
ค่ะ
พ่อก็ไปยืนโทรศัพท์แล้วก็มือหมุนไปหมุนมานะพ่อไม่รู้ว่าทำยังไง
พยายามจิ้ม ก็ไม่เคยทำอ่าอืม
ไม่เคยทำพ่อก็เดินกลับมาหาเขาก็บอกว่าอ้าวมีอะไรอีกอ่ะ ถามแบบดูถูกน่าดู
What's now?
What's now ใช่ไหมบอกว่าพ่อก็บอกว่า
<laughs>
ไม่มีอะไรฉันแค่ว่า I just don't know how to make the phone call
ฉันโทรศัพท์ไม่เป็น
ไม่เป็น
แล้วเขาทำยังไง
มันว่า my God มัน
<laughs>
oh my God
ทำทำท่าอย่างนั้นเลยนะ
มันทำอย่างนี้เลย
เออ
มันก็เลย แกก็เลยไปไอ้ฉันทำให้แกก็ไปเสียบแล้วก็หมุนให้
อ่า
พ่อก็เลยพูดตอนนั้นมีตำรวจเฝ้าที่บ้านตำรวจก็รับสาย
ค่ะ
เขาก็บอกเบอร์คุณนุชแล้วบอกให้แจ้งคุณนุชให้ทราบนะ
ค่ะ
ว่าฉันตกเครื่องบินอยู่ที่ซิดนีย์เดี๋ยวจะหาโรงแรมนอนได้แล้วก็จะโทรกลับไปหาคุณนุช
อ่า ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็
ก็ได้เบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่ที่อยู่ที่เมลเบิร์นมาค่ะ
ได้ ที่เรากลับมานั่งที่โต๊ะ ของเขาอ่ะ พ่อก็บอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเพราะมันนี่เวลาก็เหลือสัก5-6 ชั่วโมงพ่อขอนอนที่โซฟานี้ได้ไหม เขาบอกว่าตั้งแต่ตั้งสนามบินมานะไม่เคยอนุญาตให้ใครนอนตรงนี้
อ่า
แต่ว่ากรณีของคุณเนี่ยมันสงสัยว่าฉันต้องขออนุญาตไอ้หัวหน้า airport
<laughs> อื
ว่าจะยกเว้นได้ไหมเขา
ม
นั่งนะเดี๋ยวจะหมุนให้ลองดูเขาอนุญาตหรือเปล่านะ
อ่ะเขาก็พยายามช่วยเต็มที่นะแต่เขาก็คงเหนื่อยมากแล้วตอนนั้น
เขาพยายามช่วย เขาเหนื่อยเขาเหลือแต่พ่อคนเดียวเพราะว่ามัน
มันปิดหมดแล้ว
เขาเลิกหมดแล้วปิดหมดแล้ว
ค่ะ
ไม่มีคนแล้วนะ
ค่ะ
เขาก็หมุนโทรศัพท์ขณะที่หมุนโทรศัพท์เนี่ยจะคุยกับหัวหน้าเนี่ยก็มีผู้หญิงอีกคนแต่งชุด
ค่ะ
uniform airport เดินมาแต่เป็นคนเอเชีย
ค่ะ
เดินผ่าน หน้าพ่อไป
อ่าระหว่างเรานั่งคุยกันอยู่คนนี้ก็เดินผ่านไป
อันนู้นก็โทรศัพท์พ่อก็นั่งดูผู้หญิงก็หันมาดูหน้าพ่อพ่อก็หลบ ไม่ได้สนใจอะไรกันแต่พอเขาเดินไปสัก10 ก้าวเขาหยุดนะ
ค่ะ
เธอหยุดแล้วเธอก็เดินกลับมา
ค่ะ
ตรงก็มาหาพ่อแล้วบอกว่าขอโทษค่ะ ดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีบอกอ๋อใช่ก็เป็นคนไทยแหละบอกใช่หนูเป็นคนไทยสวัสดีค่ะท่านบอกว่าแล้วไปยังไงมายังไงมีปัญหาอะไรเนี่ยบอกโอ้ยหนูมาทันเวลา
โอ้โห ค่ะ มาพอดีเลย
ลุงจะเจ๊งอยู่แล้ว หนูมาทันเวลาช่วยลูก
เหมือนเห็นนางฟ้ามาโปรด
โอ้ โหเหมือนกับสวรรค์ส่งนางฟ้ามาโปรดลุงเจ๊งอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยมีปัญหาไงๆก็เล่า
ค่ะ ก็เล่าให้เขาฟัง
ไอ้นู่นมันก็เลยไม่โทรถึงหัวหน้ามันโอ้แล้วก็มาพูดกับผู้หญิงคนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกว่า คุณทั้งคู่ที่มาจากประเทศไทยใช่ไหม
ค่ะ
อันนั้นใช่ ฉันก็อยากรู้ว่าประเทศคุณทำไมปล่อยคนอย่างนี้ออกมาได้คุณ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลยโทรศัพท์ก็ยังไม่เป็น
คือเขาคงจะเหนื่อยใจมากแล้ว
เขาเหนื่อยใจมากนะ
<laughs>
ไอ้ผู้หญิงเอเชียของเราก็บอกว่าเอ๊ะคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะนี่คือบุคคลสำคัญของประเทศเรานะท่านเป็นโฆษกรัฐบาลมาหลายปีไม่มีใครไม่รู้จักคนคนนี้
อ๋อ
และเป็นรัฐมนตรีมาแล้วตั้ง
หลายครั้งหลายครา
หลายครั้งหลายครา
อา
เพราะฉะนั้นไม่มีใครจะไม่รู้จักแล้วเรานับถือเขาคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้ เขาพอเขารู้ว่าเขายกมือไหว้นะ
ฝรั่งคนนั้นเออ
แล้วขอโทษว่าที่พูดไม่ดีไปเพราะไม่รู้ว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญผู้หญิงเอเชียคนนั้นก็เล่าให้ฟังว่าเพราะว่าท่านในเวลาไปไหนเนี่ยท่านไม่เคยไปคนเดียวทางกระทรวงต่างประเทศจะจัดให้ท่านเพราะตลอดชีวิตท่านท่านเป็นนักการเมืองตลอดไม่เคยเว้นเลย
อื มค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นโฆษกรัฐบาลก็ต้องเป็นวุฒิสมาชิกเป็นวุฒิสภาเป็นรัฐมนตรีเป็น
อะไรสักอย่าง
รองนายกอะไรเนี่ย
อา
แล้วก็ <coughs> เขาก็ขอโทษใหญ่เลยเขายกมือไหว้ขอโทษก็ไม่บอกว่าไม่ไรหรอก
เขาก็จะ อ๋อค่ะ อืม
ผู้หญิง เอเชียคนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องกลัวครับท่าน หนูเนี่ยแต่งงานกับคนออสซี่
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะให้สามีหนู มารับท่านไปหาโรงแรมนะครับลุงไม่มีเลยนะลูกตังค์เนี่ยมีแต่เงินบาทไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนูจะบอกสามีหนูเอาเงินมาเยอะๆเพื่อจะมาดูแลท่าน
อืม อ๋อ
<coughs> สามีก็มารับ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
ค่ะ
เขาก็พาไปเปิดห้องให้พ่อ แล้วเขาก็บอกนะว่าค่าห้องเท่านี้
อืม
พรุ่งนี้ ตอนเช้าต้องจ่ายตังค์
อ๋อเขาก็ให้เงินพ่อมาอา
แล้วก็ ใช่แล้วค่าแท็กซี่เท่านี้แล้วก็เอาเงินดอลลาร์ออสเตรเลียให้พ่อจำนวนหนึ่ง
เขาเอาเงินเขาให้เลย ค่ะ
นะพ่อก็เอาเงินบาทของพ่อให้เขาบอกไม่เอาท่านไม่เอาพ่อขอร้องแต่ลูกรับไปเถอะพ่ออีกหน่อยลูกก็กลับไปเยี่ยมพ่อแม่เมืองไทยก็เอาไปใช้ได้เขาก็โอเคเขาก็ขอบคุณครับ
อืม
นั่นแหละพ่อก็เลยเข้าไป
อืม เลยได้มีที่นอนในคืนนั้น
ได้มีที่นอน
ไม่ต้องนอนที่สนามบินแล้ว
<coughs> ไปที่นอนแต่ว่ามันครัวก็ปิดหมดแล้วพ่อยังไม่ได้กินอาหารเย็นน่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
พ่อกินอาหารเย็นพ่อก็ เขาก็มีกาแฟให้นะมีนมให้แต่ว่าก็มี
ค่ะ เครื่องทำน้ำ
ไอ้หม้อต้มกาแฟพ่อไม่รู้ก็ต้มมันยังไงพ่อต้มไม่เป็น
อืม อ๋อ เป็นหม้อต้มแบบ
ไม่รู้ว่าพ่อไม่กล้าทำเดี๋ยวไฟชงไฟช็อตมายุ่งพ่อไม่ชอบเครื่องไฟฟ้าอยู่แล้วพ่อไม่เป็น
กาแฟดริปงี้ เออ
พ่อแต่ว่าพ่อรู้ว่าต่างประเทศก็มีน้ำอุ่น
เออ น้ำร้อน
<laughs> น้ำร้อน
ค่ะ
พออยู่อเมริกาพ่อก็ใช้น้ำร้อนอเมริกาชงกาแฟกินตอนเรียนปริญญาโทปริญญาเอก
อืม
พ่อก็เลยชงกาแฟใส่กาแฟน้อยๆใส่นมเยอะๆนมผงกินได้เยอะๆ
จะได้อยู่ท้อง นมผง <laughs>
ก็เสร็จแล้วก็ <coughs> ก็กินเสร็จก็แม่เธอก็โทรกลับมาพ่อก็โทรกลับมาที่เมืองไทย ว่าให้โทรไปบอกคุณนุชหน่อยนะว่าฉัน
อยู่โรงแรมนี้
อยู่โรงแรมนี้
อา
เบอร์นี้ห้องนี้ ไอ้ก็โทรกลับมาหน่อยก็เดี๋ยวแม่ก็โทรกลับมา
อืม ก็พอดี ค่ะ
ของผู้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว แล้วให้ไอ้ credit card number ว่าสามีฉันอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรในโรงแรมคุณนะใครช่วยดูแลหน่อย
อ๋อ อา ค่ะ
ก็นั่นนะพ่อถึงรอดตายมาได้
ก็เลยรอดชีวิตมาได้
ก็ ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วครับท่านผู้ชมที่เปิดไปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับคือ
จดเบอร์สำคัญนะคะ
เบอร์สำคัญต้องติดตัวและดอลลาร์ต้องมี นะข้อที่ 2ดอลลาร์ต้องมีเสมอ
ค่ะ ค่ะ
เพราะจำเป็นต้องใช้ดอลลาร์ แต่ว่าคนไปประเทศไหนต้องมีดอลลาร์นั้นนะบางทีเขาห้าม
ก็เงินของประเทศนั้นๆ
เขาก็ห้ามเอาดอลลาร์อเมริกาไปใช้ที่นั่นผิดกฎหมายไม่ได้ต้องเป็นดอลลาร์ออสเตรเลียอันนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ค่ะ ถ้างั้น
ผมพลาดมาแล้ว
ถ้างั้นก็กลับมาสู่ธีมของเราในวันนี้ก็คือว่าใครๆก็ผิดพลาดได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่แต่สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากการผิดพลาดของเราก็คือมีความรอบคอบมากขึ้น
<coughs> ใช่ ถูกลูก ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญคือว่าความผิดพลาดเนี่ยไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่ผิดพลาดอย่างที่ลูกพูดเมื่อกี้
ค่ะใช่ค่ะ
โดยเฉพาะคู่ผัวตัวเมียเนี่ยอันนี้พ่อต้องเตือนกันที่ฟังทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ไม่มีใครที่ไม่ผิดพลาดแล้วก่อนแต่งงานเนี่ยอาจจะเคยผิดพลาดกันมาแล้วเนี่ยเมื่อตอนแต่งงานก็อาจจะผิดพลาดไม่ถูกใจทำที่ไม่ถูกใจกันบ้างมันต้องหัดอภัยนะครับ
อืม
อภัยทานเนี่ยจะได้บุญสูงสุดได้บุญมากกว่าพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกทานมีหลายอย่าง
อืม ค่ะ
สังฆทานได้บุญน้อยกว่าทำบุญสร้าง ศาสนวัตถุเช่นเจดีย์หรือโบสถ์
ค่ะ
ธรรมทานคือการ สอนธรรมะเนี่ยก็จะได้บุญมากกว่าการสร้างโบสถ์
ค่ะ
แต่ทานที่ได้บุญสูงสุดนะลูกก็คืออภัยทาน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ฝากไปแล้วครับ
ใครๆก็พลาดกันเนาะเพราะฉะนั้นคนเรา
รักกันได้ ควรยาไฟ
อยู่กันด้วยความเข้าใจแล้วก็อยู่กันด้วยอภัยซึ่งกันและกัน
ใช่ ถูกต้องลูก
วันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เอาเรื่องถือว่าเอาเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังนะคะแล้ววิดีโอนี้เป็นการขอร้องขอหาตัวนะคะถ้ายังไงฝากแชร์ฝากส่งต่อกันนะคะเผื่อว่าคลิปนี้เนี่ยจะไปถึงนางฟ้าผู้หญิงคนนั้นที่ได้ช่วยคุณพ่อไว้ที่ออสเตรเลียยังไงถ้าได้ดูคลิปนี้นะคะฝากติดต่อมาหน่อยคุณพ่อคิดถึงค่ะ
แต่ ครับเป็นที่บุญคุณครับพวกผมทั้งครอบครัวเลยครับอยากเจอครับ
ค่ะ พ่อรอดชีวิตมาได้ก็เพราะคุณช่วยในวันนั้นยัง
<laughs> ครับขอบคุณมากๆเลย
ไงฝากติดต่อมาหน่อยนะคะแล้วก็ฝากเป็นแง่คิดนะคะในเรื่องของการให้อภัยกันละกันแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติวันนี้เดี๋ยวเราขอลากันไปก่อนนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาหาเรื่องสนุกๆมาเล่ากันใหม่ในครั้งหน้า
ครับ ครับ ได้ลูกดีดีครับครับครับ
ค่ะถ้าไงวันนี้ขอสวัสดีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยสวัสดีนะลูกสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีครับผม